มา
鳥かごの中に
ตอนนี้เห็นเกมอัปเดต
racing master。
รถเข้ามาใหม่นะครับ โหกว่าจะอัปเดต โอ้ย อย่างนาน อัพมาแล้วนะครับ อ๋อ ออฟโรดก็มาเนาะ เอ เอ็ม จี ปีหกสาม มา ก็มันจะมี วาฮาร่ากับโรมิโอเนาะ โอ้โห ชื่อ อ่า บอกเลยว่า ไปขับมาก็ status ก็โอเคอยู่อะเลี้ยว ชุดแต่งเขาเนาะ เลี้ยว เลี้ยวแบบเลี้ยวดีจัดอะ ความเร็วสูงสุดไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ส่วนวาฮาร่า อืม วาฮาร่า แต่รถมันสวยอยู่นะครับ มา เปิดวาฮาร่าแล้วกัน เออ โอเค ไหนดูซิ ไอตั๋ว อ่า มาครับ รู้สึกว่าเขาจะแจกไอเพชร ไอนี่สิบเม็ดด้วยนะ เออ ครั้งแรกครับ โอ้โห แทบไม่ต้องลุ้น เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย โอเคครับ คลิปนี้น่าจะจบแล้ว เฮ้ย ใครเนี่ย อ๋อ สีม่วง ม่วงปะวะ เอ้ย สีม่วงดิ โอ้โห โอ้โห ไม่ก็ เจ็ดสองศูนย์ หลุดมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย เจ็ดสองศูนย์ว่ะ โอ้ย โอ้ย อย่าบอกนะรีเลย โอ้ เอ่อ แม่งเกลือจัดเลยวะ โอ้โห โอ้โห เปิดอย่างนี้ ไม่ได้ลุ้น เปิดอย่างนี้ไม่ได้ลุ้น ครั้งที่สามครับ ครั้งที่สาม ขอหน่อย เออ อย่างเงี้ยแหละ เออ นั่นแหละ เกลือเกิน แปดสองศูนย์ เอ้ย สี่แปด ครั้งที่สี่ ม่วงอีกแล้ว ไม่ม่วงจะง่วงได้ไงครับ เปิด เป็น ไป ครั้งที่ห้าไปแล้วอุ้ยแต่รู้สึกว่า เอ่อไอ้ จี ที อาร์ ยังอยู่เลยนะ จี ที อาร์ นี่ยังอยู่เลย เออ ตู้ จี ที อาร์ รู้สึกมันจะแยกกันหรือเปล่า อืม กดต่อ เฮ้ย อันนี้มา อุ้ย สะดุดอย่างนี้ สะดุดอย่างนี้เปิดมา ทอง เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นแล้วเป็นสีม่วงแต่ โอเค ไม่มีโอกาส คงจะมีแค่เจ็ด เจ็ดแล้วนะ แล้วก็รู้สึกจะมี เอ่อ ออฟโรดมาใหม่ด้วยนะครับ เออ เฮ้ย โอ้โห ชื่อแม่งม่วงอีกแล้วว่ะ แปดแล้ว เมื่อกี้แม่ง เมื่อกี้แบบ flashback อะทุกคนเห็นปะ <laughs> เออ ครั้งที่เก้า โอ้โห flashback แม่งอีกแล้ว เชื่อมัน spoil ปะเนี่ย อุ้ย ไม่ใช่ว่ะ อุ้ย อันนี้มา อันนี้มาครับ อันนี้มา แล้ว มาแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ เจ็ดสองศูนย์ไหมเนี่ย หรือ ซี แปด โอ้ย ยัง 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 ซี แปด ซี แปด อืม โอเค วาฮาร่า เปิดเก้าครั้งวะ อืม แม่งอย่างกับปลาโลมา ใช้ได้อยู่นะ เออ สวยอยู่นะครับ แสดงในล็อบบี้อยู่เลย สคริปต์ ผมไป อุ้ย แต่ว่า สองร้อยสี่สิบ เดี๋ยวผมจะเอาอีกคันหนึ่งดีวะ นี่เลย อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งใช้ตัวแรกเท่าไหร่เนี่ย ร้อยหกสิบ ก็เปิดจัดอีกสองคัน เฮ้ย อีกสองรอบ มาแล้ว อือหือ ม่วง ไม่ง่วงได้ไงล่ะ เรียบร้อย โอเค เมื่อกี้ใครกันไม่รู้ อ่ะ ร้อยหกสิบรอบ ร้อยหกสิบรอบ และครั้งที่ร้อยหกสิบ อุ้ย อุ้ย อืม อืม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ เอ่อ แต่ว่าให้ครบสองร้อยสี่สิบเลยก็ได้มั้ง เอ่อ เดี๋ยวนะ มันพันห้าใช่ไหม สาม หก เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อุ้ย ไม่พอว่ะ ทุกคน หรือว่าจะเอาอันนี้เลย เดี๋ยวผมไป นะ Extreme ใช่ไหม นี่ปะโอ้โหแล้วได้เจ็ดสองศูนย์มาด้วยนะ อัพสุดได้ แค่หนึ่ง อี ซี ยู มันน่าจะพอไหวไหมวะ แม่ สูตรจูนก็ไม่รู้อะลองไปปรับกันดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแปดร้อยห้าสิบหกเหรอ แปดร้อยห้าสิบหก ก็ โอ้ มันก็ อืมเก้าหนึ่งแปด เอ่อเซนโต ทำไมเซนโตมันเยอะจังวะ เนาะ เซนโตนี่เยอะเยอะ อืม ส่วนเอ่อ คันนี้อ่ะ อ๋อแลกเปลี่ยนโดยการสุ่มรับเฉพาะแลกเปลี่ยนโดยโอ้ เชี่ยมันมันไม่ให้เราเก็บแล้วหรอวะ หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะไอ้ตรงเนี้ย ทำไมมันมีตรงนี้มาวะ อ๋ออ๋อหรือว่ามันเป็นมันก็มีอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วปะ ไม่รู้นะถ้าแลกเปลี่ยนเฉพาะ เอ่อ status มัน มันก็ดีอยู่อะแต่ว่าคาร์ดกลางอย่างว่าแหละคาร์ดกลาง คาร์ดกลางไม่มีเยอะแล้วอะ เนี่ยคาร์ดกลางแบบ ก็ก็ก็เยอะอยู่นะเจ็ดเอ่อ ซี เจ็ด นี่เอาออกไปได้เลย ก็ใครเปิดคันไหนเนาะช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับส่วน คันนี้นี่น่าจับไหมอะ โรมิโอเนี่ย เออโรมิโอก็ status ก็แบบ อืมแต่เลี้ยวดีเลี้ยวดีมากนะครับ เป็นด่านโค้งเลี้ยวแบบคดเคี้ยวเลี้ยวรถอะไรเงี้ย ดิฟมุมแคบค่อนข้างดีนะ แล้วก็เร่งความเร็วค่อนข้างโอเคครับดิฟมุมกว้างแต่ว่าความเร็วสูงสุดนี่ แทบลืมไปได้เลยนะโอ้ความเร็วสูงสุดนี่ แย่แย่เลยนะครับเออ ก็นี่ไง เดี๋ยวดูซิเขาแต่งกันยังไงบ้างนะครับไปดูกันที่ ทีม Extreme อ่าแต่ผมว่าสีขาวว่าสวยสุดแล้วนะครับ เนาะก็มีแบบลายให้เลือกกันนะเออใครเปิดเท่าไหร่ครับคอมเมนต์บอกกันไว้ส่วน มันไม่พออ่ะเพชรหมื่นหนึ่งเนาะ เพราะพันมันมันพันห้าร้อยเนาะ อ่าสามหกเก้ามันต้องสิบสองป่ะ มันต้องอีกแปดครั้งอ่ะ อืม ใช่ไหม เออ ต้องอีกแปดครั้งถึงจะเป็น สองร้อยสี่สิบเนาะ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ไปแหละ วันนี้ แต่ว่า จี ที อาร์ ยังอยู่นะครับทุกคน จี ที อาร์ นี่อีกสามสิบหกก็ได้อีกแล้วเหรอวะ แล้วจะแลกรับอะไรอ่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ อ๋อ จี ที อาร์ ก็ โอ้ นี่ผมมา ผมมาแลก จี ที อาร์ ได้นะเนี่ย เอ้ย ทุกคน ใคร ใครเปิด ใครเปิด อันนี้นะ ใครเปิด Valhalla ก็มาแลก จี ที อาร์ ได้นะ เออ ใครที่ไม่อยากได้คันนี้นะครับ ผมว่ารู้สึก จี ที อาร์ จะแรงกว่าไหม <laughs> ไม่รู้นะ แต่ผมขับคันนี้ก็ชอบอยู่นะครับ ถ้าใครแบบขาดรถ ก็ ก็ ก็อันนี้มาได้นะ เออ โอเค วันนี้ผมไปแล้ว ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่สำหรับปาโลมานะ